ใส่มะละกอเนาะนี่ให้มันกินเนาะ นี่ มะละกอกับน้ำเรียบร้อย ลองไปเบิ่งก่อนไปกรงใหญ่อะนะนกต่อ เจ็บเลยขามัน ขัดตัวใหญ่ๆงามๆให้เพื่อนเนาะนี่ แล้วก็เบิ่ง เฮาก็เจาะเนาะคางมันออกไปฝากเลยฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ในเด้อสบายดีเด้อ FC หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทย FC ใหม่ FC เก่าเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่ง นกนี่เนาะฟัง สิฝากข้ามคลองไปเนาะ แต่เฮายังบ่บอก ทุกคนเด้อว่าเฮาสิฝากไปไสเนาะ นี่ สองตัวนี้เนาะ คันให้ FC ฟังพุ่นแหละ สองตัวเพิ่นว่าลองสองตัวเบิ่งก่อนเนาะ นี่ คัดตัวงามๆให้เพิ่นได้อยู่ได้นี่ คัดตัวใหญ่ๆงามๆให้เพิ่นเนาะนี่ เฮาสิบ่บอกเนาะเฮาฝากไปใส่เนาะนี่ เฮามีแต่ FC ฟังพุ่นแหละ ฝากไปให้เนาะ แต่บ่บอกเนาะว่าอยู่บ่บอกเนาะอยู่ว่าฝากไปจังหวัดใดเนาะ พามาเบิ่งกล้อง ร้อยทุกคน นี่คือกล่องน้ำเนาะ ใส่น้ำเรียบร้อยวางไม้มันจับ เฮาสิใส่มะละกอสุกเอาเนาะ มันจึงทน แล้วก็เบิ่ง เฮาก็เจาะเนาะคางมัน เจาะเป็นหูเป็นหู เฮาก็บ่ได้เจาะหูใหญ่ เจาะพอมันแบบมันอยู่ได้เนาะหายใจได้ จึงสบาย ใส่ซองโตเนาะแก๊สนี่ เก็บไว้เรียบร้อยทุกคนเก็บไว้เรียบร้อยเนาะ ประมาณ2 โมงจับนกใส่กรงนี่เนาะใส่แก๊สนี่เนาะ ยังเหลือวันนี้ยังเหลือ5ตัวเนาะ แก่ปลา ออกมานี่2ตัวเลย ฝากให้ FC เนาะ ลองไปเบิ่งก่อนเพิ่นว่า2ตัวก่อนเนาะ เมื่อคืนนี้แมวมันมา2ตัวคุบถึกนกต่อเฮาขายังเจ็บอยู่เฮาปล่อยไว้กรงใหญ่อะนะนกต่อ เจ็บเลยขามัน สิพาไปเบิ่งนกต่อเนาะ แบบว่า มื้อเช้านี่ มันเจ็บเฮาเลยไล่ออกมาใส่กรงเขียวตัวเนี้ยเฮาจับออกมาเฮาจับมาทายา มันจนจับไม้บ่ได้นะมื้อเช้านี่โอ้เฮาตื่นหมด ก็เดี๋ยวมันเจ็บหนักนี่เด้ตัวนี้เด้ทุกคนนี่ตัวนี้แหละ ตัวปีนเอิกอยู่ลุ่มเนี่ยนกต่อเฮาเนาะ อ๋อเฮาจึงตื่นหมดเพราะว่ามันเจ็บแห้งได้มื้อเช้านี่ขามัน เจ็บแห้งขนาด แบบจับไม้นี่บ่ได้นะนอนภูมิอยู่ลุ่มเนี่ยเฮาเห็นมัน เต้นเต้นอยู่ลุ่มอ้าวเฮาว่ามันเป็นหยัง มาเบิ่งสิโอ้ คือใช่เฮาก็ลืมอัดคอกแม่เมื่อคืนนี้ทีมันจกได้ถึกน้อยเดียวนะคนก็ยังซะอยู่แถวนี้ เขาจะตื่นหมดก็เดียวสิเสียนกต่อตัวเก่งเขาเลยเนาะ ดีแต่มันเอาไข่แล้วเบื้องซ้ายมันเลยเนาะ มันเจ็บนะ ก็ นี่แหละ ก็มี FC เขาเนาะ สั่งอีกลูกใบ2ตัวเพิ่นว่าเอาลูกใบให้เด้อ เบิ่งมื้อวันจันทร์เพิ่นว่ามื้อวันจันทร์จึงสะดวกครับนก ว่าอยากได้ลูกใบ2ตัวเฮาก็ยังเหลือ2ตัวได้ลูกใบพอดีเลย เป็นนกวินเลยเนาะนกต่อเฮา มันเจ็บขามัน เอาละตื่นมาเฮามาเปิดคอกเพิ่งเนาะ เฮามาเปิด เฮาอัดก็อัดบ่เจ็บนะ มาเปิดคอกเบิ่งก็เอ้าวะนกต่อเอ็ด ภูมิอยู่ลุ่มนี่อ้าวถึกแมวควาดแล้ววะ มาเบิ่งก็แม่นแท้ มื้อแลงสิอัดให้ดีแล้วทุกคนเดี๋ยวนะ ยัง แก่ป่ายัง5ตัวเด้อ FC ท่านใดสนใจอีกเนาะ ก็สั่งได้ ตัวนั้นบ่เป็นแล้วตัวนั้นมีตัวหนึ่งหัวหมุนหมดเลยโอ้เขาใส่กรงเขียวกรงนอกมื้อนั้นน่ะ ยันเด็กน้อยกวนมันเฮาบ่อยู่เฮาไปต่อนก มาเบิ่งสิโอ้หัวแตกหมดพิลึกตัวนี้ เน่าหมดเลยนะหัวมัน เปิกเพ่งเขานะ เสียหมดเลย ตัวหนึ่งนี่บ่เป็นแล้ว แต่ว่าห้าวเด้อตัวนี้ ตอนเฮาไปต่อตอนทวิตมันลงหานกต่อเฮา ว่าแนวใดหน้าหมุนหมด เนี่ยตัวอยู่ชนพุ่นน่ะ ตัวอยู่แจตัวที่สองเนาะมีตัวที่สอง นับแต่แจพุ่นมาเด้อตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่ตัวยืดคอขึ้นสูงๆนั่นแหละหมุนหมดเลยหัวมัน นก หัวอาหารก็หมดเลย ยังจะเป็นฝุ่นน้อยๆ มะละกอ สองหน่วยก็หมด กินเก่งขนาดเกลี้ยงตับทุกคน สนใจสั่งได้เนาะทุกคน คันเฮาอันนั้น คันข้ามมาฝั่งนี้ได้ จักหน่อยจึงจับนก จึงแฟกนกเนาะ ตอนนี้ก็อย่าฟ้าวนั้นมันหลาย จักหน่อยอยู่ในแก๊สหลายมันอึดอัดเนาะทุกคน หยิบเรียบร้อยนะ ทางกลางทางนี้มันก็เนาะ เรียบร้อย ไม้กับเสือกมัดเนาะ เสือกมัด เสือกมัดก็ยังคอนอยู่ แต่ว่าทางส้นมันเฮาสกอตเนาะ สกอตอันนั้นติดนี่ สกอตเทปติดเลย บ่ให้ไม้มันหลุดออกได้ ติดหมดทุกแจนะ เฮามีแต่สิเฮ็ดโจกน้ำมัน เพราะว่าเฮาบ่ใส่หัวอาหารเนาะ เฮาสิใส่หมากไม้เอา เฮาสิใส่เป็นหมากไม้ มันจึงสบาย ใส่หัวอาหารแบบรถไปนำทาง มันสิคว่ำ มันสิเหี่ยเนาะ ใส่หมากไม้ปะไว้พื้นเลย มันอยากก็ให้มันตอดกิน ในน้ำเฮาก็สิใส่บ่หลาย ใส่ประมาณครึ่งนี้เนาะทุกคน บ่ให้มันล้นมาหลาย จนว่ามันเผือดออก มันสิเปียก แก๊สมันสิขาด มาให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบเนาะ นกสองโตนี่ ตอนนี้ก็เอาเชือกคลุมก็ได้ เพราะมันอ้าวจะตื่นเฮานะ มันสิอันนั้นเนาะ นี่ ตัวใหญ่ตัวงามดีอยู่ สองตัวนี่ ตอนไปต่อมันก็ห้าวได้ มันลงมาหานกต่อเฮา เฮานั่งฟังเสียงเนาะ แต่ว่าอัดคลิปให้เบิ่งบ่ได้ เพราะว่าความจำน้อยโทรศัพท์ คันสิตั้งโทรศัพท์ไว้หั่นพัด ความจำสิเต็มก่อนเนาะ ตอนเฮาไปต่อ เฮาเลยอัดเป็นตอนเป็นตอนไปนะ คอมเมนต์มาเนาะทุกคน ว่าจั่งใดสองตัวนี่ ผ่านอยู่บ่เนาะ งามอยู่บ่นี่ นี่ โอเคเนาะทุกคน แล้วมาเบิ่งตอนเขาจับนกเนาะ ใส่กล่อง แล้วมาเจอกันตอนจับนกเนาะ ประมาณจัก บ่ายหนึ่งบ่ายสองเนาะ ประมาณบ่ายสอง จึงจับนกเข้ากรง ใส่อันนี้ ใส่แก๊สเนาะ นี่ที่มาจับนก แฟกใส่กรงแล้วเนาะ ใส่แล้วเนาะ นี่ สองตัวเด้อ
มีเงินวะเดี๋ยวมาล้างเนี่ย ยิงเงินแพงเนี่ย
ลองเบิ่งเนาะทุกคน อันนี้เอาใส่อันนี้เลยเนาะ ใส่มะละกอเนาะนี่ให้มันกินเนาะ นี่ มะละกอกับน้ำเรียบร้อย
ตามซื้อเป็นครับมันเป็นเต็มมือเวียงอยู่ ซื้อมาเป็นซึ่งแล้ว
จับมายัดใส่นี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอาเนาะทุกคนตอนนี้ก็ อัด ผิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิไปฝากคนเด้อบัดนี้ทุกคน ไปฟังไทยได้แต่ว่าบ่บอกเนาะอยู่จังหวัดใด นี่ก็สิออกไปฝากนกเลยเนาะ คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ก็บ่ได้ถ่ายเด้อออกตอนไปฝากอยู่พุ่นเนาะอยู่บ่อนฝากเนาะ เฮาก็สิออกไปฝากเลย ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ในเด้อ เจอกันคลิปหน้าพุ่นเลยเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิออกไปฝากนกก่อนเนาะ